Hello ฝรั่ง Is your house or another ฝรั่ง house เนาะโอ้ยพ่อใหญ่เสียใจหลาย บ้านฝรั่งฝรั่ง house อะ
Welcome to my new home.
โอ้ <laughs> Welcome to my new home.
It looks very nice.
Look very nice ฮะ darling. สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสู่ขู่สุคนมื้อนี้มาพ้อกับยายดาวอีกแล้วจ้า ยายดาวสิพาพี่น้องมาเบิงบ้านเมียฝรั่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> พี่น้องเฮามาลุ้นไปนำกันค่ะ <laughs> เฮามาลุ้นไปนำกันว่า บ้านเมียฝรั่งสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะเฮามาลุ้นเฮามาลุ้นค่ะไปค่ะคำตามยายดาวมาเลยจ้ามาเบิงบ้านเมียฝรั่งค่ะพี่น้องจ้าไปอยู่สวีเดนยี่สิบปีได้บ้านเท่านี้แหละจ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อค่ะนี่ อันนี้ก็สิเป็นคลองน้ำค่ะนี่คลองน้ำนี่ค่ะบ้านเมียฝรั่งค่ะ มีผู้ใดอยู่บ่น้อหลวงตาลาดเอ้ยอยู่บ่น้อมีไผอยู่บ่เบิ่งเอาบัดนี้พี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องบ้านยายดาวค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ที่หลังศาลพระภูมินั่นเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ หลังศาลพระภูมิแล้วก็ข้างไปหันเป็นโชว์รูมรถค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็ถัดโชว์รูมไปหันกับสนามบินค่ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ค่ะโอ้ยเอาควายควายมาแตาไสน้อบาดเนี่ยว่ามันควายตาแมบบ่ควายตาแมบบ่แม่นบ่ตาแมบมีแต่งัวบ่โอ้โอ้ยควายตื่นคนโอ้ยมีต้นใบกะเพราพร้อมเลยพี่น้อง เห็นบ่ค่ะต้นใบกะเพราพี่น้องจ๋าเออต้นใบกะเพราโอ้ยยายดาวดีใจหลายค่ะพี่น้องพุ่นนะคะพี่น้องจ๋าเบิ่งเอาแล้วค่ะ Hello ฝรั่ง Is your house or another ฝรั่ง house เนาะโอ้ยพ่อใหญ่เสียใจหลาย บ้านฝรั่งฝรั่ง house อะ
Welcome to my new home.
โอ้ <laughs> Welcome to my new home.
It looks very nice.
Look very nice ฮะ darling.
Very nice.
เอ อนี่ค่ะพี่น้องจ๋าอืมบ้านเก่าสภาพ
You can look there now.
โอเคพูนค่ะเห็นบริษัทมิตซูบิชิบ่ค่ะพี่น้องจ๋าอืมเห็นบ่ค่ะนี่ล่ะบ้านยายดาวจ้าพี่น้องจ๋า มีบ้านนำเขาหลังเดียวแต่บ่ได้อยู่ดอกค่ะเอาคือมีน้ำเปล่าพร้อม <laughs> ใส่เพิ่นเอามาไว้ผู้ใดเนาะน้ำเนี่ยเนาะเออเห็นบ่ค่ะพี่น้องจ้าโอ้ยมีฮอดขวดน้ำเปล่าขวดโซดาเนาะค่ะพี่น้องจ้าโอ้ไผเนาะสิมากินนี่ค่ะโต๊ะหินอ่อนค่ะสิใส่ยายดาวก็สิล้างเอาเนาะค่ะเนาะอืมนี่ค่ะเป็นบ้านเก่าๆพี่น้องเอ้ยบ้านเก่าๆโอ้ยบ้านผู้ใดเนาะนี่เนาะบ้านผู้ใดเนาะนั่นศาลพระภูมิจ้ะอืมโต๊ะหินอ่อนเอ้ยนี่น้ำน้ำประปาบ่รู้ว่ามีบ่รู้น้ำก็ได้เออลองเปิดน้ำมันกันนะแต่ว่ายายดาวย่านย่านมดพี่น้องจ้าลองเปิดน้ำมันกันนะโอ้น้ำบ่มีตรงใดเนาะค่ะเนาะ How like this เนาะฝรั่ง no money น่ะฝรั่ง no money น่ะ how ก็พูด <laughs> ฮะฝรั่ง no money เนาะเห็นบ่ค่ะพี่น้อง
Standing in carport.
เนี่ยนี่เป็นโรงรถค่ะโรงรถเก่าเอาละค่ะพี่น้องจ้าเบิ่งพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะพี่น้องเนาะเบิ่งพอหอมปากหอมคอ <laughs> อ่านี่ค่ะได้ผัวฝรั่งยี่สิบปีนี่แหละค่ะบ้านพี่น้องจ้านี่ละบ้านบ้านเมียฝรั่งพี่น้องเอ้ยบ้านเมียฝรั่งบ้านเมียฝรั่งเดนมาร์กเนาะเห็นบ่พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าไปค่ะไปไปบายบายต้นกะเพราค่ะพี่น้องจ้าให้พี่น้องเบิ่งนำกันจ้านี่เป็นคลองค่ะพี่น้องอันนี้เป็นคลองเป็นป่าบอนค่ะพี่น้องบอนหวานบอนหวานข้างนี้ก็สิเป็นสระบัวจ้ะสระบัวสระบัวค่ะพี่น้องเอาละค่ะพี่น้องจ้ะทักทายพี่น้องมื้อนี้พอหอมปากหอมคอนะคะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะโอเคอันนี้มาย่ามเว้นนะคะเด้อบาดนี่ไปสิพาไปเบิงบ้านเมียฝรั่งค่ะพี่น้องบ้านเมียฝรั่งยี่สิบปีได้ผัวฝรั่งได้บ้านหลังเท่านี้เองน่าสงสารไหมคะ ไฟก็บ่มีห่างๆเอ้ยบ้านเมียฝรั่งแนวใดนี่ เบิ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ค่ะ เอื้อยข่อยเพิ่นมาเปิดบ้านให้ค่ะ เอ้ยนี่เด้ค่ะ บ้านหลังนี้สร้างจักปีแล้วก็ป้า บ้านหลังสิบ่สิบห้าปีแล้วบ่ นี่นี่ค่ะยายดาวบ่อยู่ เพิ่นไก่คนเศร้าเนาะค่ะเนาะเบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ค่ะ ไอ้ยาบ้านเมียฝรั่ง เฮาก็สิเบิ่งไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งไปเรื่อยๆสมเด็จพระพุทธาพระพุทธาจารย์โตสันสาธุ กราบนมัสการหลวงปู่เด้อลูกหลาน เข้ามาอาศัยไผ่เพิง อันนี้ห้องนอนเก่าค่ะ ห้องนอนเก่าโอ้ย โอ้ยอยากใหญ่เต็มโล อยากใหญ่ อันนี้สิไปห้องครัวค่ะ อืมอันนี้ห้องยังเนี่ย อันนี้ก็สิแม่นห้องนอนอย่างเนาะ ห้องนอน ห้องนอนอีกค่ะ บ้านเมียฝรั่งงามบ่ค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ห้องน้ำ กรุณา กรุณา ปิดน้ำปิดไฟเพิ่นว่า โอ้ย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  เห็นใยแมงมุมมาพี่น้องโอ้ย นี่ห้องครัว โล่งไปพี่ อืมนี่ห้องน้ำ อันนี้จะเป็นห้องแอร์บ่นี่กระจกก็มีค่ะ ห้องแอร์